ท่านผู้ชมที่เคารพครับน้องเบสก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องชามือหนึ่งของสกลนครนะครับ อายุยังน้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาสาธิตฝูเออร์ให้นะครับ เป็นยังไงบ้างเอาเล่าให้ฟัง
อ่า ผู่เอ๋อร์นะครับ เป็นชา ที่ค่อนข้างเก่าแก่ครับผม มีมานานแล้วเกิดจาก ที่ยูนานครับ เมืองผู่เอ๋อร์ก็เลยได้ชื่อว่าชาผู่เอ๋อร์ครับผม แล้วชาที่เกิดการเก็บไว้นานๆเนี่ยเขาจะเกิดการหมักตัวเองจนเกิดการสุกขึ้นครับผมเขาก็จะเรียกว่าชาสุกแต่ปัจจุบันมีกรรมวิธีการที่ทำให้สุก ที่ไม่ต้องรอนานครับเพราะปกติชาสุกเนี่ยเราต้องรอนานหลายปีมากเลยครับเป็นสิบปีขึ้นไปชาถึงจะเริ่มสุกครับ
อืม
พอชาสุกแล้วชาก็จะมีรสชาติที่เปลี่ยนไปครับผมมีความละมุน
อืม
มีความลื่นคอครับผม
อืม อืม
ก็ อ่ารินน้ำใส่กานะครับผมจนเต็มครับผมแล้วก็ปิดฝา แล้วก็เทน้ำรดอีกรอบหนึ่ง
อืม
คงคงอุณหภูมิให้ยังร้อนอยู่ครับผม
ราดข้างนอกเนาะ
ใช่ครับผม แล้วก็รอสิบวินาทีครับผมแล้วก็รินน้ำใส่
อืม
เหยือกครับผมแล้วแล้วค่อย รินใส่จอกครับผม
อืม ใส่จอกอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับผม
อันนี้ที่หนึ่ง ที่สอง แล้วก็มาที่สาม
ใช่ครับผม
แล้วก็แก้มกับขนมอืม
ชงได้ประมาณสิบถึงสิบห้าครั้งครับผม
อืม โอเค โอเค มาก ขอบคุณมากเดี๋ยวจะ
ขอบคุณมากครับ
ไม่ไปไหนละ จะเวียนจิบชาอยู่นั่นน่ะ
ประมาณสิบวินาทีนะครับผม
สิบวินาที
ครับผมอ่าถ้ามันเริ่มอ่อนแล้วก็เพิ่มเวลาขึ้นหรือว่าถ้าน้ำหายร้อนแล้วก็อ่าบอกได้ครับ
อืม ทานได้กี่ครั้ง
อ่าชงได้ประมาณสิบถึงสิบห้าครั้งครับปู่เอ๋อ
อืม เอา เอาเอา
อ่า
เอา เอาไปเสิร์ฟ เอาไปเสิร์ฟ เอาไปเสิร์ฟจอมยุทธทั้งหลาย เอาไปเลยยกเลย
ถ้า ถ้ามันเข้มไปก็เทน้ำใส่ในเหยือกนะครับผม
อืม เอาเอาเอา
ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมหยิบเองได้
เฮ้ย เป็นสิ เป็น ผมน่ะเป็น <laughs> น้องเบสนี่เขาขายที่ข้างหอศิลป์นะ หอศิลป์ผ้าคามของแมนเนี่ย โอ้โห สุดยอดข้างพี่ดิลกเนี่ย พี่ดิลกจิบชาไปวาดรูปศิลวันมือหนึ่งของสกลนคร
เอ่อเดี๋ยว